สวัสดีครับผมช่องวิถีเจ้าเหนือครับวันนี้ พามาหิมน้ำน่านเจ้าเก้าครับ จะมาพอเป็น ลงเบ็ดวันนี้บ่ฮู้ว่าจะได้บ่ได้จะได้บ่ฮู้นะครับ มาแวะแอลพอมาเนาะครับเนาะ ครับผมบรรยากาศครับ หิมน้ำน่านครับผม ก็ยังมีคนที่ นั่ง ลงเบ็ดอยู่นะครับ ใจเหยื่อ ปลากดนะครับ นี่ลงสองหลังครับ พี่อ้ายเป็นมานั่งแต่เจ้าแล้วครับ ยัง น้ำเหมาะครับน้ำพอดีเลยนะครับ สีก้าแล้วก็ อย่างก้าเนี่ยใช้ได้เลยนะครับอยู่ที่ว่าจะมีตัวก่อนนะครับ ถ้ามีตัวก็เหมาะครับผม ไปตัวพอกันเลยนะครับ พี่อ้ายนี่วันก่อนเป็น หลากปลาครั้งแล้วนะครับ ครับ ยามแลงครับ สี่โมงกว่าๆครับผม บรรยากาศก็หมองเหมาะครับผม แดดอ่อนๆนะครับเนาะ ครับมีน้องเขาโต๊ะอยู่ตั้งลุ่มนะครับ บรรยากาศหิมน้ำน่านครับผม ครับตำบลก็จะเป็นแนว พื้นที่อนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับ แต่ ที่ผมยืนอยู่จุดนี้ก็ สามารถที่จะ หากินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตกเบ็ด ลงแหน่งตอดแหได้หมดนะครับ ครับเก็บบรรยากาศแรงๆครับผมมาฝากเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ ครับรุ่นกันยาวไปนะครับ แต่กี้บัตันไทยนะครับลากกำครับผม กำเดียวครับ บัตัน ยกสักกำ นี่ครับ ผลหุ่มเนาะครับเนาะ กินมากินก็ นั่งเฝ้าครับ บ่ฮู้ทั้งสายอื่นเป็นจะได้พ้องนะครับ นี่หิมน้ำนานนี่ก็เหมาะครับบรรยากาศครับผม ท่านไหนว่างครับ ขอตกเบ็ดช่วงนี้มาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหน้าดินก็ เหยื่อธรรมชาติก็นะครับ หรืออาหารสูตรมาได้เลยครับช่วงนี้ครับเหมาะ ครับ กับบรรยากาศเหมาะๆครับ ยาวไปนะครับ บ่ฮู้หลายพุ่นได้ยกหรือยังบ่ฮู้นะครับ อืมครับผม บ่ติดครับ เก็บไปได้ครับผม อ้ายเปิ่นเป็นคนเหนือสายเหนือเหมือนกันครับ อยู่ตรงจ้างครับผม ผมอยู่เฉลิมพระเกียรติ
อืมก็ปัดโตแถมยาหมดไอ้นั่น
อ่าบรรยากาศเหมาะๆครับผม ครับ ไอ้ลงเบ็ดจำนะครับ
นี่
มีตัวอยู่ครับ หิมน้ำครับ
ห้องน้ำแนวน้ำมันอยู่ปุ่นนั่นเป็นกลางเป็นนั่นเราต้องไปอยู่ปุ่น ตีปุ่น ปุ่นน้ำลึกน้ำถ้ามันตีโก้งแห้งนะ เท่นะปุ่นมันตุ่นไง
อืม
นี่ความจริงมันนี่ถ้าเนี่ย ถ้าจมอาหาร
นี่ครับสมาชิก มาเพิ่มแล้วครับ น่าจะ ถึงสองสามทุ่มนะครับ น่าจะมีตั๋วครับผม เป็นกำลังใจกันยาวๆไปนะครับ บัดดึงนะครับบะลากนะครับ แต่ก็จะมีแบบตอด ตึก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 นะครับ น่าจะเป็นปลาน้อยครับ ครับสำหรับ ยามแลงวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ผมที่กดติดตามกดให้กำลังใจนะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณ อ้ายนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็น เพื่อน ที่มันหุ่มอย่างเดียวกันนะครับเนาะ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม คลิปหน้าปะกันใหม่ครับ สวัสดีครับ